คือเสียง ผมว่าไอ้ตอกผมนี่สิบ่งามครับผม บ่งาม แล้วก็สิบ่คือบ้านคือเมืองเขาหรอกผมว่า จั่งไอ้ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว รอเป็นเดือนครับผม รอเป็นเดือน บางคนรอเป็นเดือน 2 เดือน จนว่าหนูเบิดก็ยังทันได้สั่นอยู่ครับ ตอก ปีกายนี่บ่ทันกันอีหลีก็ขอโทษขออภัยครับผม บ่ทันกันอีหลี เพราะว่าผมบ่ได้เตรียมไม้ บ่ได้เตรียมไม้ บ่ได้เตรียมการอิหยังเลยนะครับ เห็นฮอยแคะกองข้าวแบบนี้นี่ ได้การ เก็บก่อน เก็บก่อน นี่ตาย เบิ่งผลงานบ่าวดินครับผม มันเป็นฤดูกาลของมันครับ คือว่าบ่าวดินสิหาเฉพาะของที่เป็นฤดูกาลนะ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปอธิบายเรื่องตอกที่ว่าผมเคยเว้าไว้นะครับผม อธิบายเรื่องตอก มัดได้คู่หนึ่งพอดีครับผม นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ว่าไอ้ไม้ที่ผมใส่ มันสิบ่แม่นไม้ด้ามขวานนะพี่น้อง มันสิเป็นสีแบบนี้ครับ สีแบบนี้ เสียงก็สิได้ประมาณนี้ครับผม อันนี้เพิ่งมัดเสร็จตะกี้นี่ นี่คือเสียง ผมว่าไอ้ตอกผมนี่สิบ่งามครับผม บ่งาม แล้วก็สิบ่คือบ้านคือเมืองเขาหรอกผมว่า แต่ว่าเสียงนี่ ผมรับประกันครับผมว่าได้กินหนู เพราะว่าเสียงนี่คือว่าผมใส่เป็นเสียงที่ผมไปศึกษามาโดนเติบแล้วผม เนี่ย มันสิออกเสียงปีกแมงเหรอพี่น้อง เนี่ยครับ ให้พี่น้องฟังดีๆ เนี่ยครับ เสียงตอกของผม นี่ดังประมาณนี้ แต่ว่าถามเบิ่งไอ้ความงามเนี่ย <coughs> บ่มีครับผม มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดคลิปอธิบายเรื่องตอก เรื่องราคา พี่น้องหลายๆคนก็อยากรู้นะครับว่าไอ้ผมขายราคาเท่าไหร่นู่นนี่นั่น ผมก็ขายราคามาตรฐาน มาตรฐานนะครับผม เดี๋ยวก็ไปข้างในครับผม ลมแฮง เรื่องด้ามก็ ถ้าพี่น้องมีความสามารถก็ไปเฮ็ดใหม่ได้ครับผม กับเรื่องการที่ซ่อมตอกก็พี่น้องก็เอาปากกาขีดไว้ครับ ตามที่ฮอยผมมัดน่ะ ขีดไว้ แล้วก็มัดให้มันได้เหลี่ยมเก่าแค่นั้น การที่ซ่อมบ่มีหยังหลายครับผม ตอก ตอกหดรอบนี้ก็สิเป็นไอ้นี่ครับ ต่อไอ้กันลื่น เห็นปะ ก่อนสิแพ็คด้ามก็ไอ้สั่นให้ฟังก่อนครับผม สั่นให้ฟังก่อน นี่ครับ ตอก มีจักคู่ สอง สี่ หก เจ็ด ตอนนี้ได้เจ็ดคู่ครับผม ก็คือมีเวลาไว้เฮ็ดนะครับผม มาดิ เดี๋ยวลงมา ตอกผมนี่สิ นี่ครับ ได้เบิ่ง มันสิบ่สามารถเฮ็ดเป็นไอ้ทรงอื่นได้ครับผม พี่น้องเห็นบ่ นี่ ตอก ใบตอกของผมนี่คือว่าสิบ่สามารถเฮ็ดเป็นทรงอื่นได้เลย ทรงเม็ดแตงหรือว่าทรงอิหยังก็เฮ็ดบ่ได้ครับผม เพราะว่ามันสิบาง บางแล้วอ่อนครับผม ยามขยับมือขยับง่าย เห็นบ่ นี่ พี่น้องฟังเบิ่งครับผม นี่ ใบตอกนี่สิบ่สามารถเฮ็ดเป็นทรงเม็ดแตงได้ครับผม แล้วก็ความสวยงามก็บ่มีครับผม คืออย่างผมบอกไปแหละ เข้าด้ามก็ถ้าน้าๆ ที่ว่าได้ไปก็มีความสามารถในการเข้าด้ามก็ไปเข้าใหม่ได้ครับผม คืออย่างอ้ายหลายๆ คนเขาเจ้าเอาไปเข้าใหม่อยู่ แต่ว่าเรื่องเสียงตอกนี่รับประกันครับผม เสียงเดียวกัน เสียงเดียวกันเบิดทุกคู่ สูตรบ่าวดินนี่ เนาะ มื้อนี้พามาเข้าด้ามตอกไว้ครับ ก็สิเตรียมการไว้รอฤดูกาลหน้าครับผม รอฤดูกาลหน้า บ่าวดินก็บ่ค่อยมีเวลา ก็สิเฮ็ดไว้ให้นิดๆ น้อยๆ ครับ ก็สิพยายามเฮ็ดขึ้นมาให้ครับผม ปีกายนี่บ่ทันกันอีหลีก็ขอโทษขออภัยครับผม บ่ทันกันอีหลี เพราะว่าผมบ่ได้เตรียมไม้ บ่ได้เตรียมไม้ บ่ได้เตรียมการอิหยังเลยนะครับ ถ้าพี่น้องที่ได้ไปนะครับ คิดว่าใบแตกมีปัญหาบ่นะครับ ใบแตกบ่มีปัญหาพี่น้อง ใบแตกบ่มีปัญหาครับ ผมสิแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับผม ถ้ามันงุบเข้าไปคักหลายนะครับ ให้รีดมันออกมาให้มันตรงๆ แหน่หน่อยครับผม นี่ รีดออกมาให้มันตรงๆ แหน่ เสียงบ่เสียครับผม เสียงบ่เสีย แล้วก็ใบแตกบ่มีปัญหาครับผม ใบแตก แต่ว่าถ้าหักออกไปเกินสามก้าน ถ้าสมมุติว่ามันหักออกไปเลยเนี่ย เกินสามก้านนี่ก็หาเสริมได้แล้วครับผม เพราะว่าเสียงตอกมันสิเพี้ยน เสียงตอกมันสิเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าถ้าหักอันหนึ่งก็บ่น่าจะมีผลครับผม แต่ว่าหักสองนี่เริ่มมีแล้ว หักสามนี่เสียงแฮงหายเลยครับผม เพราะว่าตอกเฮามันหน่อยใบนะพี่น้อง หน่อยใบครับผม สูตรของผมนี่คือเป็นตอกน้อย แล้วก็หน่อยใบมากๆ ครับผม นี่เห็นไหม ได้ฟังเสียงทั้งเจ็ดคู่ครับผม แล้วก็นี่เขาด้ามไว้ เขาด้ามถิ่มไว้ พี่น้องหลายๆ คนเลยถามเรื่องราคานะครับ เรื่องราคาก็บ่าวดินก็สิขายอยู่ห้าใบแดงครับผม ห้าใบแดงครับ รวมก็บวกอีกค่าส่ง บวกอีกค่าส่งเด้อ เฉพาะตอกนี่ห้าใบแดงแล้วค่าส่งต่างหากครับผม แล้วก็บ่าวดินขอเป็นโอน เพราะว่าบ่าวดินเฮ็ดปลายทางบ่เป็นครับผม ที่ว่าเขาเจ้าทักแชทมา ทักแชทมาว่าพร้อมรับ พร้อมรับ แล้วก็ให้เก็บเงินปลายทาง ผมก็บ่สามารถส่งให้ได้ครับผม คือว่าโอนมาผมส่งให้แค่นั้น ถ้าบ่โอนผมก็บ่ได้ส่งครับผม เพราะว่าผมเฮ็ดปลายทางบ่เป็น ผมบ่เคยขายของออนไลน์เนาะ ฟังเสียงพี่น้อง เนี่ยครับ คู่แรก จุดมาร์กนี่ จุดมาร์กนี่ก็คือบ่ต้องเอาตามมาร์กก็ได้นะครับผม ให้พี่น้องไปหมุนหาเอาน้ำหนักมือเจ้าของก่อนเนี่ย แล้วค่อยล็อกด้ามมันน่ะ นะครับ อันนี้คือว่ามาร์กนี่คือว่ามือผมนะครับ นี่ เห็นปะ นี่ อันนี้คู่แรก คู่สองครับผม ไหน เสียงเป็นไงครับ คู่สองไปแล้ว อันนี้คู่สามครับผม นะ เสียงตอบว่านี่ก็สิประมาณนี้ครับผม เนี่ย คู่ที่สี่ครับผม สำคัญบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดอะพี่น้อง สำคัญ สี่ละ ห้า หกครับผม เป็นไงครับ นี่คู่ที่เจ็ด เสียงเป็นไงครับผม นี่ โอเคป่ะ เนี่ย เสียงมันสิประมาณนี้ครับผม สำหรับไอ้ที่ว่าได้ตอกไปแล้วนะครับ นี่ ถ้ามันงุบเข้าหลายนี่นะ งุบเข้าหลาย ส่วนมากไอ้เส้นที่มันงุบเข้าไปนี่มันจะเป็นติวครับผม มันจะเป็นติว เฮาก็รีดให้มันตรงขึ้นมาจักหน่อย บ่แม่นรีดให้มันบานนะครับ รีดให้มันตรง รีดให้มันบานเลยบ่ได้ครับ นี่รีดให้มันตรงซื่อๆ นี่ นี่เห็นปะ เสียงบ่เสียครับผมนี่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวว่าเข้าด้ามครับผมบัดนี้ เข้าด้ามก็เป็นท่อหดกันลื่นธรรมดาเขาเนี่ยครับผม ถ้าพี่น้องมีความสามารถในการเข้าด้ามก็ไปเข้าใหม่ครับผม เดี๋ยวแผ่นนี้ให้ไว้ต่อท้ายครับผมนี่ ต่อท้ายแบบนี้ นี่นะ ต่อท้ายแบบนี้ ถ้าอยากต่อนะครับผม แต่ว่าโดยส่วนตัวบ่าวดินบ่ต่อ บ่าวดินเน้นหมุนหาครับผม นี่ มันสิได้เสียงที่ว่าหลากหลายกว่าสำหรับผม ผมสิบ่เอาเสียงเดียวเป็นหลักนะครับ เห็นปะ เห็นปะ อันนี้คือว่าจุดที่ว่าผมมาร์กไว้นี่ เห็นปะ บางทีมันก็บ่ได้ตรงกันนะผม เห็นปะ เขาสิได้เสียงแบบจั่งใดอะ มันหลายแบบกว่ากันนะครับ เนี่ย นี่ครับ เอา มื้อนี้ก็สิเข้าด้ามถิ่มไว้เจ็ดคู่ครับผม เจ็ดคู่ <laughs> ตะโดนเลยเจ็ดคู่นี่ ยากนำโตปลากดครับผม ช่วงนี้คือว่าออกล่าปลากด ก็ได้ม่วนนะครับ ได้เล่นเรื่อยๆ อยู่ เนี่ย ถ้ามันงุบเข้าจั่งซี้ งุบเข้าหลายๆ เลย บีบมันออกมา นี่นะ บีบมันออกมา มันตรง เห็นไหม มันก็ตรงเลย นี่ เสียง แล้วเรื่องไม้พี่น้องหลายคนสงสัยนะครับเรื่องไม้ บ่าวดินบ่ใส่ไม้ด้ามขวานครับผมบ่ได้ใส่ไม้ด้ามขวานเพราะว่า เสียงมันบ่ได้ของผม เสียงมันบ่ได้ของผมกับบ่ได้ว่ามันบ่เข้าหรือว่าจังไดนะครับผมเสียงมันบ่ได้สูตรเท่ากับบ่มัดครับผม ไม้ด้ามขวานงามก็จริงครับงามแล้วก็ดำเมียมก็จริงครับแต่ว่าเสียงมันบ่โอเคสำหรับไอ้ตอกของผมนะครับ ผมสิบ่ได้มัดไม้ด้ามขวานนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากได้ตอกมูดำๆงามๆก็ ไปเบิ่งไม้ด้ามขวานนะผมไปเบิ่งไอ้ของค่ายอื่นครับผม ของบ้านนี่ใส่ไม้ไผ่ซี่ไม้ไผ่บ้าน สำนั้น ไม้ด้ามขวานบ่ได้มัดครับผม เสียงมันจะให้ คนละแบบ ก็แล้วแต่ศรัทธาของพี่น้องเลยครับผมแล้วแต่ศรัทธาเลย เรื่องนี้คือว่า ผมก็ว่าของผมแหละ ถ้าพี่น้องว่าไอ้ไม้ด้ามขวานมันตรงเนาะมันตรงมันงาม แล้วก็สีมันก็เข้มนะสีลายไม้เข้มงามแต่ว่าสำหรับผมนี่ผมมัดหลายเที่ยแล้วครับเสียงมันบ่ได้เสียงมันจะให้คนละแบบเลย เสียงมันจะไปคนละแบบ อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องเลือกสรรนะผมนี่แต่ว่าอันนี้ก็คือของผมสูตรผม โอเคครับผมเดี๋ยวให้ฟังเสียงแล้วว่าเนี่ยน่าจะขอปิดคลิปครับผมนี่ทั้งเบิดก็มี7คู่2 4 6 7เข้าด้ามเรียบร้อย7คู่ที่เหลือก็ล่อมัดครับผมที่เหลือก็ล่อมัด เอาฟังเสียงอีกรอบก็น่าจะขอปิดคลิปครับผม นี่การสั้นครับผมการสั้นของไอ้สูตรบ้าดิน เนี่ยขยับง่ายๆผมไม่ต้องไปเก่งนี่ ขยับขยับขยับเคาะเคาะเคาะ ขยับเห็นไหม คู่สองครับผม เคาะเคาะเคาะ ลากลากลากเคาะเคาะก็คือยังในคลิปครับผมที่เหลือก็ไปศึกษาเอาในคลิปครับผมบ่าวดินก็ พาไปล่าเรื่อยพาไปล่าตลอดแหละ เรื่องเฮ็ดตอกนี่ก็เวลาว่างครับผม เคาะเคาะเคาะลากลาก นี่เห็นไหม ลากให้เสียงมันละเอียดแบบนี้ให้มันได้ครับผม มันบ่มีหยังตายตัวเลยผมมันมีหยังตายตัวการสั้นตอกก็คล้ายๆก็เป็นการ เล่นเหยื่อปลอมเป็นการตีเหยื่อปลอม บ่มีหยังตายตัวพี่น้องให้พี่น้องไปศึกษาหน้างานเลยครับ แล้วทีนี้ถ้าพ่อหนูโดดเข้ามาแล้วก็พี่น้องที่ได้โตบ่ได้โตก็อยู่ที่ การยืนตำแหน่ง เห็นหน้าบ่ อยู่ที่การยืนตำแหน่งนะผม การยืนตำแหน่งของพี่น้องเอง แล้วก็สิเห็นหนูบ่เห็นหนูก็ มันก็อยู่ที่หนูพร้อมครับผม บางหนูบางจุดก็คือถืกเล่นหลาย ถืกเล่นหลายจะว่ารู้ทุกเหลี่ยมของเฮาแล้วนะ <laughs> มันก็เก่งเนี่ยนะผม มันบ่ได้โง่ ผมก็บอกอยู่สุดคลิปว่าหนูบ่ได้โง่ มาที่นี่มันอยู่ที่เฮาครับ อยู่ที่เฮาว่าเฮาสิสามารถหลอกล่อมันได้ส่ำใดนี่นะ นี่ เดี๋ยวเสียงตอก นี่ 2 4 6 7 อ๋อ น่าจะไอ้นี่ครับ น่าจะปิดคลิปแล้ว ส่ำนี้ครับผม มันน่าจะเสียงเดียวกันหมดเลยครับผม บ่าวดินรับประกันอยู่แล้ว การมัดตอกของผมเนี่ย คือก่อนที่ส่งนี่ มันต้องผ่านหูผมครับผม ถ้าบ่ผ่านหูผม คือว่าผมบ่ส่ง โอเค เจอกันใหม่ครับผม มื้อนี้ก็พามาเข้าตอก พามาเข้าด้าม แล้วก็มาเว้าเล่นนำซื่อๆครับผม ว่าไอ้น้ำก็แห้งแล้ว ปลากดก็ไปตกบ่ได้ครับผม สิออกไปข้างนอกก็บ่ได้ พายุมาครับผม โอเค เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ เอานี่พี่น้อง ให้เบิ่งสวยๆครับผม สวยๆ เฉพาะผมนะครับ สวยเฉพาะผม สำหรับพี่น้องอาจจะสวยบ่สวยบ่รู้ครับผม แต่ว่าได้กินหนูแน่นอนครับผม แจ๋วแจ๋ว